สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป สองพันหกสิบหก ของปิ๊กนะคะ พบกับปิ๊กกี้มิซูนะคะ ที่ปรึกษาการขายของสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์นะคะ มากับปีกระต่ายทองของเรานะคะ วันนี้นะคะปิ๊กมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ แคมเปญดีๆนะคะ จะมาบอกกับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ แฟนเพจหรือพี่ๆในช่อง YouTube ที่ติดตามปิ๊กกี้กันอยู่นะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะปิ๊กกี้มีแต่งอะไรบ้างแถมอะไรบ้างเลยค่ะ ด้านหลังของปิ๊กกี้นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือ Xpander นะคะ ปีปัจจุบันนี้นะคะโฉมสวยๆแบบนี้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งหลากหลายมากมายเลยนะคะ กับโปรโมชั่นที่ฮิตที่สุดแล้วโปรโมชั่นร้อนแรงที่สุดนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจที่อยากจะมาออกรถกับปิกกี้มิซูนะคะ สามารถเข้ามาทักสอบถามพูดคุยกันได้ที่ ไลน์แอดหรือว่าช่องเพจของปิกกี้มิซูกันได้เลยนะคะ หรือช่วยกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe Sale Pick กี้มิซูกันด้วยนะคะ เดี๋ยวปิกกี้นะคะจะพาไปดูรถด้านหลังคันสวยๆกันเลยค่ะ ไปรับชมกันดีกว่าค่ะ และคันนี้นะคะรถ xpandergt นะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะคะ สีนี้นะคะเป็นสีดำนะคะสำหรับสีดำราคาก็คือ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะคะ ถ้าเป็นสีขาวมุกนะคะ จะเพิ่มจากราคาเดิมนะคะ เพิ่มไปอีก หมื่น บาทนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะปิ๊กได้มีการตกแต่งอะไรบ้างสำหรับคันนี้นะคะ เริ่มจากฟิล์มกันรอยด้านหน้าเลยค่ะ ก็คือเป็นฟิล์มกันรอยนะคะเซรามิกนะคะ ป้องกันความร้อนได้อย่างดีนะคะ เรามีรับประกันคุณภาพยาวนานให้ถึง เจ็ด ปีกันเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ ลูกค้าอยากได้เปอร์เซ็นต์เข้มจางนะคะ หรือว่าอยากได้เปอร์เซ็นต์ที่เข้มกว่านี้ก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์กันได้เลยนะคะ ถัดลงมาจากฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ จะเป็นโลโก้ของ Xpander นะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ จะได้ตัดกับตัวรถนะคะสำหรับโลโก้ด้านหน้านะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ อยากได้เป็นสีอะไรเราก็มีแบบสีให้กับคุณลูกค้าเลือกค่ะ ถัดลงมาจากด้านล่างนะคะ คือโลโก้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของมิซูนะคะ โลโก้นี้คะเราได้ทำสีเปลี่ยนสีให้เป็นสีดำนะคะ ลูกค้าไม่ชอบ ลูกค้าสามารถเป็นสีแดงหรือสีดำได้นะคะ แล้วก็กระจังด้านหน้านะคะ อันนี้เป็นกระจังที่ฮิตมากๆเลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ กระจังหน้าแอคพาร์ดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนให้เป็นโฉมสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะถัดลงมาจากด้านล่างนะคะปิ๊กได้เปลี่ยนเป็นชุดแต่งสเกิร์ตนะคะของ Sport Rider M นะคะ อันนี้เป็น วี สาม นะคะ ลูกค้าเลือกได้ค่ะว่าอยากจะได้เป็น V อะไรนะคะ หรือว่าอยากได้เป็นทรงแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลย ส่วนด้านล่างนะคะ ถ้าเป็นสีแบบนี้นะคะก็คือเราได้สั่งทำสีพ่นสีนะคะ ให้เป็นสีดำให้รับตัดกับตัวรถนะคะ ของรุ่นนี้เลยค่ะ แล้วก็มีคลิปด้านข้างนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ มันจะได้ให้ดูรถมีเสน่ห์มากขึ้นเท่และดุดันมากขึ้นค่ะ ส่วนไฟนะคะ เปลี่ยนจากหลอดเดิมนะคะ หลอดสีส้มเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะคะ จะได้เพิ่มความสว่างมากเพิ่มขึ้นนะคะ ในขณะขับขี่นะคะบนท้องถนนหรือว่าขับขี่เวลาตอนกลางคืนนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ด้านข้างค่ะ ก็ได้มีการติดตั้งกันสาดให้ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ อันนี้ปิ๊กก็ได้ติดตั้งให้ฟรีกันไปเลยนะคะ ถัดลงมาจากด้านล่างนะคะ ก็คือเป็นเบ้ารองมือจับนะคะ เป็นของลายเคปล่านะคะ แต่ว่าเป็นแบบเบ้าแบบถ้วยกลมนะคะ ลูกค้า สามารถที่จะเปลี่ยนได้ว่าอยากจะได้เป็นเบ้ากลม เบ้าแบบปีกนกนะคะ หรือว่าจะเบ้าแบบเป็นสีดำล้วนลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนแบบได้เลยค่ะถัดลงมาจากด้านล่างนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดแต่งของสเกิร์ตนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตจะมีทั้งหมด สี่ ชุดนะคะ หน้าข้างหลังนะคะ แล้วก็ส่วนด้านล่างนะคะ ของชุดแต่งสเกิร์ตรุ่นนี้นะคะ เราก็ทำพ่นสีดำให้หมดเลยนะคะ จะได้รับกับตัวรถจะได้ดูรถดูสวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังของตัวรถกันดีกว่าค่ะ ไปรับชมกันเลย สำหรับด้านหลังของตัวรถนะคะ ด้านบนนะคะ จะเป็นเสาฉลาม shark fin นะคะ มาจากโรงงานให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ จะมีสปอยเลอร์มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานไฟเบรกดวงที่สามมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ของเราก็จะมีสัญลักษณ์คำว่าสุทรมอเตอร์นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ออกรถกับสุทรมอเตอร์นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์โลโก้ด้านหลังแบบนี้ให้เลยนะคะอ่าแล้วก็ถัดลงมานะคะอ่าอันนี้ปิ๊กได้มีการใส่เป็นเซ็นเซอร์ถอยให้ สอง จุดนะคะ เซ็นเซอร์ถอยอันนี้คือเวลาลูกค้าขับขี่ถอยหลังนะคะ เป็นเส้นกะระยะนะคะ มันจะมีสัญญาณการแจ้งเตือนนะคะอ่าแล้วก็ถัดลงมานะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ ลายนี้นะคะก็เป็นของ Sport Rider M ค่ะ แต่ว่าเป็น วี สาม นะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกที่จะเป็นปลายท่อเหลี่ยมนะคะ เหลี่ยมแบบโครเมียมทั้งสองท่อนะคะ แต่ว่าเรามีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ว่าอยากจะได้ปลายท่อเหลี่ยมปลายท่อกลมนะคะ เรามีแบบให้ลูกค้าดูมากมายกันเลยไปค่ะ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายนะคะ เราได้ติดตั้งเป็นฝาท้ายประตูไฟฟ้าให้กับลูกค้านะคะ อันนี้มีการรับประกันคุณภาพให้ยาวนานถึง สอง ปีนะคะ รับประกันชมโชคของฝาท้ายของประตูท้ายไฟฟ้านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ kick sensor เท้าเตะให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปชมในส่วนภายในของห้องผู้โดยสารกันดีกว่าค่ะ ภายในของตัวเจ้าตัว Xpander นะคะ ก็คือเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ สาม ก้าน multifunction มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนหน้าปัดนะคะก็สามารถปรับได้นะคะ จอแสดงผลนะคะ ปรับแสงความสว่างตรงหน้าปัดได้เลยนะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีระบบ Cruise Control มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นเกียร์ ซี วี ที นะคะ Auto Brake Hold แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนแอร์นะคะ เราเพิ่มระบบแอร์เป็นระบบแอร์ Max Cool นะคะ เพิ่มกระจายความเย็นให้เพิ่มขึ้นประมาณ สิบ เท่าเลยนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ ส่วนเบาะหนังนะคะ อันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังกันความร้อนได้อย่างดีเลยนะคะ เวลาคุณลูกค้าขึ้นรถมาร้อนๆนะคะ เบาะตัวนี้มันจะดูดซึมความร้อนนะคะ ได้อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็มีที่เท้าแขนมาให้เป็นที่เรียบร้อยจากโรงงานแล้วนะคะ ในส่วนของหน้าจอปิ๊กได้แถมเป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอ Android นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเล่น YouTube ดูหนังฟังเพลงก็คือสามารถเล่นผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ หน้าจอตรงนี้นะคะก็คือลูกค้าสามารถปล่อย hotspot จากมือถือนะคะ เข้ากับหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้เชื่อมหากันนะคะ แล้วก็ในส่วนจอกลางนะคะปิ๊กได้แถมจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ จอกลาง สิบสอง นิ้วก็คือมีรีโมทมาให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ก็มีการรับประกันคุณภาพให้นะคะ แล้วก็ในส่วนการติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ การติดตั้งเพิ่มเติมคือ scuff plate นะคะ อันนี้ปิ๊กได้ติดตั้งเป็น scuff plate มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟ ส่องสว่างเท้านะคะ เป็นสีฟ้านะคะ เวลาลูกค้าขึ้นลงนะคะ เวลาที่กลางคืนนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ สีฟ้าสวยงามมาก ลูกค้าสามารถเลือกเป็นสีอื่นได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ยู เอส บี นะคะ อันนี้ปิ๊กได้ติดตั้ง ยู เอส บี Fast Charge มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีที่วางแก้วมาจากโรงงานนะคะ เป็น สอง หลุมข้างหน้ารถได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นตัวรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวปิ๊กจะไปบอกท้ายคลิปกันดีค่ะว่าปิ๊กจัดโปรโมชั่นอะไรบ้างกับสำหรับรถรุ่นนี้แล้วแต่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เป็นยังไงบ้างคะกับการรีวิว Xpander นะคะ โปรโมชั่นสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็คือใช้เงินดาวน์ออกรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าจะได้ชุดแต่งแบบนี้ไปทั้งคันหล่อๆ แบบนี้กันไปเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้ดอกเบี้ยต่ำนะคะ ลูกค้าก็สามารถสอบถามพูดคุยเข้ามาได้ที่ไลน์ของปิ๊กหรือว่าช่องทางการติดต่อก็คือช่อง YouTube Sale Picky ได้เลยนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ เดี๋ยวปิ๊กฝากช่องทางการติดต่อนะคะ ฝากเบอร์โทรและไลน์แอดของปิ๊กกี้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก สี่ หนึ่ง แปด สอง สี่ นะคะ โทรมาได้เลยนะคะ แล้วสำหรับไลน์การติดต่อนะคะ ไลน์แอดนะคะ M I T S U ยี่สิบสี่ H R นะคะข้าราชการพนักงานบริษัทนะคะ มีส่วนลดพิเศษให้เหมือนกันนะคะ แล้วสำหรับลูกค้าเก่านะคะปิ๊กก็มีส่วนลดสำหรับลูกค้าเก่าเหมือนกันนะคะ หรือว่าลูกค้าที่ย้ายค่ายจากแบรนด์อื่นนะคะ มาซื้อมิตซูเราก็มีในโปรโมชั่นในส่วนนี้ให้เหมือนกันนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปคลิปนี้นะคะ ฝากกันช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของปิ๊กกี้ด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะคะ ขอให้ปีนี้ลูกค้าทุกท่านของปิ๊กกี้นะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ จับสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาปังๆเฮงๆรวยๆกันค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.